เมนูที่แบบว่าชอบกินมากที่สุดคือ
ผมชอบกินอะไรครับ
กินอะไร
ไม่รู้ละสิ
ครับ
ผมชอบกินปุนเหรอครับ
ชอบกินอะไรนะ
เขาบอกว่าผมชอบกินปุนครับ
อยากกินปูนนะแต่ว่าจริงๆแล้วชอบกินอะไรครับ
ก็บอกแล้วครับว่าเป็นคนที่รักษาสุขภาพมาก
อ๋อ
แล้วก็หุ่นดีมาก และชอบกินพวกผักครับ
ครับ อ๋อ นะฮะ ได้เลยได้เลยนะสำหรับกินผักกินอะไรด้วยวันนี้นะครับก็แน่นอนว่ามาหาดใหญ่บ่อยไหมครับหาดใหญ่
มารู้สึกเท่าที่ความจำยังจำได้ไม่เคยมาครับผม
กี่ครั้งละ โอ้ ไม่เคยเลยนะครั้งแรกเลยไหม
น่าจะครั้งแรกไม่งั้นก็เคยมาประมาณเด็กๆครับตั้งแต่เด็กแล้วครับ
เอ อใช่ไหมนะครับแล้วก็เมื่อกี้แฟนๆก็ถามมาว่า Love Sick ในคืนนี้จบตอน 2.1 ละ
ครับ
แล้วจะกลับมา 2.2 เมื่อไหร่อะครับ
ก็อีกประมาณ เอาละพี่ผมยังไม่รู้เลย
ไอ้จริงเหรอตอนไหนเมื่อไหร่นะ โอ้
ครับ
ตอนนี้เริ่มถ่ายไปหรือยังครับตอนนี้
ก็ตอนใกล้จะจบแล้วครับ
ใกล้จะจบแล้วนะครับมีนักแสดงใหม่ๆมาไหมครับ
ครับ
2.2
ก็มีแต่พูดเดิมๆเลยครับผมตอนนี้ก็นักแสดงเยอะมากอยู่ในเรื่อง
ครับ
ก็ยังจำกันได้ไม่ค่อยหมดเลย แต่ก็แบบก็รู้สึกใจหายนิดนึงว่า Love Sick จะจบแล้ว
ครับ ครับ
ผ่านมาเวลาประมาณปีกว่าได้เลยครับ ที่แบบร่วมเดินทางด้วยกันมา
ครับ ใช่แล้วแฟนๆก็ถามว่าเห็นในเรื่องเนี่ยสนิทกับโอมนะหรือว่าน้องณนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับมีวีรกรรมอะไรเปิดๆบ้างที่แบบว่าได้แบบทำร่วมกันในกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็เวลาถ่ายกับพี่น้าเนี่ยครับ
ครับ
พอส่วนมากถ่ายกับพี่น้าจะเป็นฉาก
ครับ
ที่เหมือนเป็นเพื่อนๆครับ ก็เลยจะแบบรุนแรงกันหน่อย จะมีการแกล้งกันครับ
ครับ
ก็อย่างเช่น ผมถ่ายโรงอาหารนะพี่แบบ
ครับ
ในฉากผมต้องโมโหพี่เขาครับ ผมก็แบบเอาหัวพี่เขาครับ ทุบกับโต๊ะครับแล้วเอาน้ำราดใส่ครับ
มีใครอยากโดนฉากนั้นบ้างไหมครับมีไหม อยากโดนฉากนั้นด้วยแล้ว
ครับรุนแรงเกินไป
ก็มีแฟนๆถามมาว่าทำไมโน่ชอบปวด <laughs> ปวดอยู่ตลอดเวลาหลายบ่อยมากเลยนะฮะในเรื่องนี้ก็เป็นแบบการเขียนบทมา
ครับ
ประมาณนั้นว่าให้ต้องเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ว่ากันไปตอนนี้เอาละมีคนมาจะมาสอนไหมหรือว่าโน่ทำเองเลยครับ มีไหมครับพี่วิว มีใครมาสอนไหม นี่ไง
ทำเองเลยก็ได้ครับผม
ทำเองเลย แบบฉบับ เอาเลยครับตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาทำอาหารนะครับในช่วงของ Love Sick เมนูสุขภาพ
ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำสลัดนะครับ
ครับ
ใครอยากทานบ้างครับ
อุปกรณ์ของเรานะครับวันนี้ มีอะไรบ้างครับ
มี
ผสมครับ
แครอทครับ
ครับผม
มีมะเขือเทศมีลูกเดือย
ครับ ครับ
ถั่วแดงเผือกข้าวโพดแล้วก็กะหล่ำม่วงครับ
ครับ ครับผมวิธีการในการทำก็ไม่น่าจะยากนะ
กะหล่ำอะไรนะ
มีปืนผสมได้ไหม เดี๋ยวก็รู้ต้องชิมก่อนนะการในช่วงท้าย
ครับ
วิธีการครับ
วิธีการครับ
สลัดด้วยแบบใช่ไหม
หยิบผักขึ้นมาครับ
ครับ
แล้วก็วางไปลงในจานครับ
วิธีการ
ไอ้นี่ครับคือผัก
ผักอะไร ผักอะไรครับ ผักท้องถิ่น
ผักสีเขียวครับ
ได้อยู่
ไอ้นี่แน่นอนครับกะหล่ำปีครับ มันคือใบผักแล้วกันนะ
บาย
หยิบมาครับชอบใบไหนก็หยิบลงมาครับไอ้นี่คือดอกอัญชันครับ
รู้ใช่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 
มันกินได้ครับ
ครับ เอ้ยอร่อยปะ อร่อยปะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ได้อยู่ได้อยู่ นะตอนนี้ก็
พอใส่ผักสีเขียวหมดแล้วนะครับ
ตามชอบ ครับ
ก็เราก็จะมีผักหลายๆสีครับ
ครับผม
ผมชอบกินมะเขือเทศครับ
มะเขือเทศนะโอ้ผิวสวยเลย
ใช่ ใส่ถั่วแดงนิดนึง
นะ ถั่วแดงด้วย
ใส่ลูกเดือยหน่อยๆแล้วก็มีแครอท
ลูกเดือยหน่อยๆแครอทนะครับ
ใส่ไป อันเดียวพอ
อันเดียวพอ
มีแตงกวาครับ
แตงกวาครับ
กินไข่ครับโปรตีนสูง
โอ้โห จัดไปหลายฟองเลยฮะ
แล้วก็
อะไรอีกครับ
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
ใส่เผือกไปอีกนิดนึง
นิดหน่อยแล้วพวกพริกหยวกอะไรอย่างนี้ไม่ชอบเหรอครับ
แล้วก็ ไม่กินครับ
อ๋อไม่กินเลยใช่ปะ
ไอ้นี่น้ำสลัดใช่ไหมฮะอันนี้
นะฮะ อันนี้ป่ะน้ำสลัดอันนี้ใช่ไหมครับ
น้ำสลัด อันนี้น้ำอะไรเอ่ย
น้ำเปล่าอันนี้น้ำอะไรครับ ดมดมดม
อ๋ออันนี้เป็นน้ำสลัดแบบครีมครับ
อะไร อ๋อ
ใช่ป่าวะ
ใช่ <laughs> ถูกต้องนะฮะ
ใส่ลงไป
ใส่ไปไม่เยอะใช่ไหมประมาณพอดีพอดีนะครับ
แล้วอันนี้อะไรเอ่ย
สลัดน้ำสลัดแบบเข้มข้นนะฮะ
น้ำ
ใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะคล้ายๆกันเลย อ่ะ
แล้วก็
โอ้ ครับ
หมดแล้วล่ะเนาะแล้วสุดท้ายครับใส่ใจลงไปครับ
หมดละ โอ้โห ใส่ใจใส่ใจ เดี๋ยวขอดูหน้าดูตาใช้เอาไปโชว์แฟนๆหน่อยฮะเดี๋ยวถอด
ครับผม
ถุงมือก่อนไหมครับนะฮะ เสร็จขั้นตอนแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาไปโชว์แฟนๆด้านหน้า ตอนนี้ขอเชิญ แฟนคลับที่ได้รับรางวัลในการขึ้นบนเวทีนะขึ้นมารอได้เลยนะครับ เชิญเลยครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย เห็นไหม